สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กำแพงเมืองจีนนะครับ กำลังขึ้นไปชั้น ตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ กำลังขึ้นไป พยายามจะขึ้นไปให้ สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ครั้งนี้แล้วขึ้นไปชั้นสี่นะครับ มาลุ้นกันว่า ครั้งนี้ผมจะขึ้นได้ถึง ชั้นที่เท่าไหร่ อากาศค่อนข้างเบาบาง อากาศเย็นพอสมควร แต่ว่า ยังดีว่า มีแดด แต่ พอมีแดดทำให้ ถ่ายรูป ไม่ค่อยได้ นี่ผมต้องปรับ แสงให้ สุดที่สุดนะครับ นี่เรามาถึง เพิ่งชั้นแรกเองนะครับ อากาศเบาบางมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมบอกไทย บอก ทีหลังว่าผมขึ้นไปถึงชั้นไหน แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ